ให้ฉันแลกกับอะไรแค่ขอเพียงเธอไม่ไป แม้ว่าต้องทำยังไง
ค่ะมันย้อนแสงเนาะก็ดูไปแบบนี้ก่อน
ครับ
คือวิถีบ้านๆเลยค่ะ ก็จัดงานแบบบ้านๆเนาะ อบอุ่นมาก ต้อนรับดีมาก ชวนแน็กกินข้าววัดเรียบร้อยแล้วแน็กบอกยังไม่ได้กิน
<laughs> น่ารักน่ารัก
เพราะว่าฉันจะแวะกินข้าวพี่อุ๋ยบอกไม่ต้องที่นี่จัดรอแล้ว แล้วเมื่อกี้ถามน้องแน็กกินข้าวหรือยัง บอกยังเลยครับ บอกงั้นเรากินข้าววัดกัน
อ๋อเป็นงานโครงการของลูมิกครับเป็นงานถ่ายภาพคนแก่ในชุมชนครับ
นี่เห็นไหมเขาก็ถือยาดมกันก็น่าจะเป็นว่า
อืม อ๋อ
เป็นเนาะบริษัทที่สนับสนุน
ใช่ครับทางคุณหอมไทยสนับสนุนมา2 ปีแล้วครับ อืม อืมนี่แหละนี่แหละ มันย้อนแสงนะเพื่อนๆมันย้อนแสงนะมันเลยฟุ้งๆหน่อยนะครับ
คือจะบอกว่าที่นี่เป็นงานจัดมาเป็นประจำปีนะพี่อุ๋ยกี่ปีแล้วนะ
ปีนี้ปีห้า
ปีนี้ปีที่5แล้ว แต่น้องแน็กมาทำในภายใต้ยาดมตัวเนี้ย
2 ปี
2 ปี
แต่น้องแนทร่วมมาของคุณสอนไทยกับน้องแนทร่วมมาปีที่สอง
แล้วชาวบ้านเขาก็อยากเจอว่า เอ้ย เจ้าของที่สนับสนุนเป็นใครนะ ก็เพิ่งได้รู้วันนี้ว่าเป็นน้องแน็กค่ะ ขอถ่ายรูปได้นะคะ
เอางี้เลยมุมนี้เลยมุมนี้เลย
แป๊บนะคะ
อย่างเงี้ยหล่อๆให้น้องรับแขกก่อนให้น้องรับแขกไปก่อนเลย
น้องแน็กลูก พี่เขาขออยากถ่ายรูปหน่อย
อุ้ยคนขอถ่ายรูปเว้ยลางทองเว้ยลูกเว้ยหล่อเว้ย
ย้อนแสงไหม
โอ้โอ้เอาแล้ววัดแตกแล้วเว้ยเริ่มแล้วคนเริ่มรู้แล้วไงคนเริ่มอุ๊ยอย่าจับนะอย่ากอดนะโอ้ย แม่ทำไมทำแบบนั้นไม่นะโอ้ย
จริงเขาไม่ได้ปิดอะไรหรอกค่ะวันนี้เขาเกรงใจ พอเห็นเรามาแทบกรี๊ด
โอ้ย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 ตายแล้วตายแล้วตายแล้วทำอย่างนั้นไม่ได้นะ
อ่ะใครอยู่แถวนี้มาได้นะ ในยังอยู่อีกสักพักอะค่ะ วัดอะไรนะเต้ยบอกด้วย
ไม่รู้จักเหมือนกันครับ อำเภอคงอ่ะ
ทางสบายแล้วก็ถึงรู้สึกว่าถึงเร็วด้วย
อะไรนะ
เพราะว่าอิ๋วมารับ
ช้อนก็อยู่ในถุงนะ
คุยกันตอนตี 5แล้วอิ๋วก็มารับ 6 โมงกว่าก็มากันเลย6
ถ้าไม่มีก็เอาข้างบนนะ
โมงเหมือนกัน อ๋อ พอขับนิดนึง สร้างภาพปะ <laughs> สร้างภาพว่าขับเองปะ FC อยากดูก็คือเป็นแบบไม่ได้ปิดขนาดนั้น
ด้วยใจดีด้วย
หล่อด้วยใจดีด้วยพี่ก้าบอก บอสหล่อมาก
หล่อถ้าผมว่าพี่จ้า
ใจดีมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่คนไหนอยากจะ save คลิป save ไปได้เลยนะครับแต่ว่าตัดเสียงพูดเสียงอะไรออกนะเสียงบางทีเราคุยเล่นกันอาจจะรบกวน พี่เอาไปใส่เพลงอะไรน่ารักน่ารักได้เลยนะครับ
ตัดเสียงนะเผื่อเสียงน้องเข้าไม่รู้ว่าน้องคุยอะไรบ้างนะคะ
อากาศที่นั่นเย็นครับแต่แน็กบอกร้อน อากาศที่นั่นเย็นแล้วครับแต่ว่าแน็กเขาเป็นคนแบบขี้ร้อนเขาเลยบอกว่าร้อน
จริงๆมีเสื้อนอกอีกตัวนะคุณชายร้อนคุณชายเลยถอด หามุมให้
นี่ครับเอานี่เขามีซีนร่วมก่อนนะครับ ขับรถไปตั้งไกล
ได้ค่ะแม่มา
อันนี้จะเป็นน้อง อ่ะลืมชื่อเฉยเลย
น้องกอย่าน้องกอย่า
น้องอะไรนะลืมชื่อไหนดีอ่ะเขาสูงอ่ะ
สวัสดีจ้าน่ารักน่ารัก enjoy บรรยากาศดีวันนี้นะครับ
ขอห่างๆนะคะ ดูห่างๆสอบ
ครับผม
นี่น่ารักมากคู่นี้
พี่ฝนตอนที่เขาตื่นกันนะผมเพิ่งเข้านอนเอง จริง
ดูแผ่นหลังไปก่อนนะ ดูข้างหน้ามากเดี๋ยวเขาเขินนะคะ ดูข้างหลังบ้างนะคะ
ๆโหโหป้าเพิ่งจะเอาหมาออกไป
세상에 소리 질러 I love you 널 사랑한다고 날 여자가 되어달라. Baby, you light up my world like nobody else. The way that you flip your hair gets you so desperately. Right now I'm looking at you and I can't believe you don't know. You don't know you're beautiful. That's what makes you beautiful. Prove I'm right, I put it in a song. I don't know why you're being shy.
Oh, it's gonna go down in flames. Everything will be alright.
แค่อยากจะอ้อนเธอทำไมเธอดูน่าอ้อนจัง สิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกมันว่าความรัก แค่เพียงได้รักเท่านั้นคงไม่ยิ่งใหญ่ แต่โลกของฉันนั้นหมุนไปด้วยหัวใจ เพราะเธอคือสิ่งที่เล็กๆที่ฉันเรียกเธอว่าความรัก เก็บคำว่ารักไม่กล้าพอจะพูดไป อยากให้เธอรู้ฉันรักเธอสุดหัวใจ
ค่ะ
เลขอะไร ใต้คิดถึงวันหวาน เช็คตามหมายเลขแล้วขอเช็คเลขนะครับตามรูปภาพครับขอเช็คหมายเลขให้ตรงกับรูปภาพ ทั้งคณะเลยนะครับทำการมอบภาพให้แก่ท่าน
ยกมือไหว้หนึ่ง step เออ เออ ผู้สาวเพียบเลย นี่เห็นไหมเนี่ยสาวมาขอถ่ายรูปทั้งนั้นน่ะ เออ ไม่กุมไข่พูดผิดยืนกุมมือตลอดเวลา
ด้วยน้ำจิตน้ำใจอันดีงามของคณะท่านเองนะครับและดารานะครับดารามาแล้วอย่างหล่อ
ไม่ เดี๋ยวถ่ายพอ
ดูหน้าตาก็ฉันไม่ต้องหลีก
เด็กวัด เห็นไหม นี่ดูเทียบหน้านะ
ฉันต้องหลีกเลย
เทียบหน้านะนี่หนึ่ง
พี่น้องที่
ลุงหลอกว่า
ได้ถ่ายภาพออกจากสตูมาแล้วอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ
แต่ว่าดูคุณลุงใส่แว่นคุณลุงหล่อกว่า
เป็นนาทีที่เร้าใจมาก ที่เราจะ
ไปแล้วกลับแล้ว กลับแล้ว บ๊ายบาย
แบบวันนี้เช่นนี้เป็นต้นค่ะ
บ๊ายบายกลับเลยบ๊ายบายบ๊ายบายเลย
ท่านใดรับภาพไปได้ถุง
อันนี้ไลฟ์กลับแล้วกลับแล้วอันนี้ไลฟ์อยู่
ครับ
ไลฟ์อยู่ ไลฟ์อยู่ไลฟ์อยู่ กลับแล้ว กลับดิ
ยิ้มสวยๆขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับท่านที่ได้รับภาพแล้วเดินทางด้วยความปลอดภัยนะครับ
ลูกเต้าอยู่ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย
How could you do this, babe? I don't know how it gets better than this. When I was drowning, that's when I was screaming lonely. I directly at the sun, but never in the mirror. And leave you breathless, 'cause baby now we got bad. Tell me why. That's when I wake up in the morning. ฉันไม่เคยเชื่อเรื่องพรหมลิขิต ฉันไม่รู้ว่ารักมีจริงไหมฉันวันที่เธอได้เปลี่ยนมันไปเธอเปลี่ยนฝันให้กลายเป็นเรื่องจริง และเธอเชื่อเรื่องพรหมลิขิตหรือเปล่า ที่เราได้พบมันบังเอิญจริงไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ ฉันไม่เคยเชื่อเลยเมื่อวันที่ได้พบเธอ เธอเชื่อไหม ไม่มีใครรู้ใครเข้าใจแค่มีเธอจับมือฉันไว้ ก็พอ
You deserve all things you want, baby. Drop top, cool. Said you wanna drive it down real soon. I just wanna love you like I do, 'cause I never had someone like you. Ain't nobody got this love.
ชาลีพบปะผู้คน
ขอถ่ายรูปได้นะคะ
เท่าไหร่
ดึงวิกเป็นค่าตอบแทน กล้องมัวมากลูก กล้องหนู